Coding ภาษาสนุก เด็กๆช่วยคุณครูหาสัญลักษณ์มาใส่ในช่องว่างค่ะ เสร็จแล้วให้นำทั้งหมดนั้นมารวมกัน ผสมกันแล้วเป็นคำว่าอะไร โดยให้เด็กๆทำตามโค้ดที่กำหนดให้ค่ะ นี่คือลูกศร ถ้าลูกศรชี้ไปด้านบน ให้เด็กๆเดินขึ้นด้านบนค่ะ ถ้าลูกศรชี้ลงแบบนี้ ให้เด็กๆเดินลงด้านล่างค่ะ ถ้าลูกศรชี้ไปทางซ้ายแบบนี้ ให้เด็กๆเดินไปทางด้านซ้ายมือค่ะ และถ้าลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือ ก็ให้เด็กๆเดินไปทางด้านขวามือค่ะ เด็กๆเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจกติกาแล้ว เราไปลุย coding ภาษาสนุกด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ ข้อที่ 1 เด็กๆมีเวลา 10 วินาทีค่ะ ที่จะเดินตามโค้ดที่กำหนดให้ แล้วดูซิว่าเด็กๆได้คำว่าอะไรคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาไปดูเฉลยกันค่ะ โค้ดข้อที่ 1 ให้เดินไปทางขวา 3 ช่อง 1 2 3 ตอนนี้เราหยุดอยู่ที่รูปพาน สัญลักษณ์โค้ดแรกก็คือรูปพานค่ะ ไปดูโค้ดที่ 2 กำหนดให้เดินลง 2 แล้วก็ไปทางซ้ายอีก 1 ค่ะ 1 2 1 ตอนนี้เราหยุดอยู่ที่รูปเรือค่ะ สัญลักษณ์ของโค้ดข้อที่ 2 คือรูปเรือค่ะ โค้ดที่ 3 กำหนดให้เราเดินไปทางซ้ายมือ 2 ช่อง แล้วเดินขึ้นข้างบนอีก 1 ช่องค่ะ 1 2 1 ตอนนี้เราหยุดอยู่ที่สระอะค่ะ โค้ดของข้อที่ 3 ก็คือสระอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรานำภาพทั้ง 3 มารวมกันเป็นคำว่า พระค่ะ เด็กๆตอบถูกใช่ไหมคะ ไปเริ่มต้นข้อที่ 2 กันต่อเลยค่ะ ไปค่ะ ข้อที่ 2 เด็กๆทำตามโค้ดที่กำหนดให้แล้วดูสิคะว่าได้คำว่าอะไร จับเวลา 10 วินาทีเริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆได้คำว่าอะไรคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ โค้ดที่ 1 ได้รูปยักษ์ค่ะ โค้ดที่ 2 ได้สระอาค่ะ นำโค้ดที่ได้ทั้งสองมารวมกันเป็นยออา อ่านว่ายานั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลา ไปดูเฉลยกันค่ะ นำสัญลักษณ์ทั้ง 4 มารวมกันได้เป็นตออะตะ ปออูปู อ่านว่าตะปูค่ะ ใครถูกบ้างเอ่ย ไปทำกันข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 4 จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ ไปดูเฉลยกันค่ะ นำสัญลักษณ์มารวมกันได้เป็นปออากออ่านว่าปากนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆได้คำว่าอะไรคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยกันค่ะ นำสัญลักษณ์ที่ได้มารวมกันเป็นคออางอ อ่านว่าคางนั่นเองค่ะ เด็กๆทำได้กี่คะแนนคะ อย่าลืมเขียนคะแนนบอกครูไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ